สรุปอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามจุดห้า นะคะ patch นี้เขาปล่อยวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ วันนี้นี่แหละนะคะ เวลา สี่โมงเย็น ไฮไลท์สำคัญอัปเดตนี้เน้นการปรับปรุงความเสถียรและความสม่ำเสมอของเกมนะคะ โดยเฉพาะระบบการต่อสู้ระยะประชิด การปรับสมดุลเครื่องบินเจ็ตและการแก้ไข ยู ไอ เอช ยู ดี เริ่มที่ melee นะคะ ระยะประชิดปรับให้ตอบสนองไวขึ้นทั้งมีดและค้อน เวลาวิ่งเข้าไปฟันเนี่ยจะต่อเนื่องขึ้นไม่สะดุด ปรับสมดุลเครื่องบินเจ็ตนะคะ ลดความแรงปืนหลัก cannon เวลาที่ไล่ยิงเครื่องบินด้วยกัน ก็คือ nerf damage ปืนหลักลงนะคะ ส่วน ยู ไอ เอช ยู ดี ปรับปรุงหน้าจอในโหมด multiplayer และ REDSEC ให้ดูง่ายขึ้นทั้งหลอดเกาะเป้าเล็งและก็เมนู ในส่วนของยานพาหนะนะคะ เจ็ตโดน nerf ปืนหลักของเจ็ตเนี่ยจะเบาลง ถ้ายิงใส่เจ็ตหรือฮอด้วยกันต้องยิงโดนเยอะขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูถึงจะร่วง แล้วก็แก้ bug เรื่องรถระเบิดนะคะ เวลาเราทำ takedown ใส่ศัตรูที่นอนอยู่บนรถ อาวุธสายมีดมีเฮแน่นอน เพราะว่ามันฟันเร็วขึ้น การกดฟันต่อเนื่อง buffering เนี่ยดีขึ้น damage แม่นยำขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบการวิ่ง เวลาวิ่งแล้วกดฟันเนี่ยตัวละครจะหยุดวิ่ง แค่ตอนฟันโดนเป้าหมาย ไม่ใช่จะหยุดยาวจนจบแอนิเมชันนะ มันทำให้แบบมันพลิ้วขึ้นอะแล้วก็หุ่นซ้อมยิงในสนามฝึกนะคะ ใน Firing Range เนี่ยรับ damage ได้แล้วระหว่างที่กำลังลุกขึ้นมาใหม่ ปืนที่ยิงเก็บเสียงจะมีแสงไฟแลบเล็กน้อยถ้ามองจากระยะใกล้ ปืนยิงเก็บเสียงจะมีแสงไฟแลบเล็กน้อยถ้ามองจากระยะที่ใกล้ ข้อควรระวังนะคะ แม้เราจะใส่ท่อเก็บเสียง suppressor แล้วแต่ patch นี้เพิ่มเอฟเฟกต์แสงไฟแลบเล็กน้อยนะคะ เมื่อมองจากระยะใกล้ ระวังด้วยนะ แล้วก็จะมีแก้ bug นะคะ iron sight ที่ปืน อาร์ พี เค เอ็ม ยิงต่ำกว่าเป้านะคะ เขาแก้ให้เรียบร้อยเนาะ ส่วน ส่วน ที อาร์ เซเว่น นะคะ Light Barrel จะไม่เพิ่มความเร็วกระสุนแบบผิดปกติอีกต่อไป ต่อมาอุปกรณ์เสริมนะคะ บันไดของ Assault เนี่ย แก้ bug ปีนแล้วตัวเด้ง หรือเข้าบันไดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ปีนลื่นขึ้น แอนิเมชันสวยขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ Sniper Decoy ตัวนี้เขาแก้ bug ที่ไม่ยอมซ่อนแสงสะท้อนเลนนะคะ จาก sniper คนอื่น และของดีนะคะใน ยู ไอ และ เอช ยู ดี อันนี้คือปรับมาดีเลย อันนี้จะชอบมาก เขาบอกว่าปรับสีเป้าได้ เพิ่มตัวเลือก Custom Reticle Color เปลี่ยนสีจุดในการเล็ง scope ได้ตามใจชอบ ใช้กับ Thermal Scope ด้วย แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีจุดที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงหรือสีม่วงไปเลย เวลาเราเล็งผ่านกล้อง Thermal เนี่ย มันจะเห็นจุดชัดเจนมากขึ้นนะคะ เวลาเราเล็งระยะก็จะได้เผื่อระยะได้เนาะ เขาบอกว่าหน้าเมนูปรับแสง Lighting ตัวละครหน้าล็อบบี้ให้สวยขึ้น ต่อมาลดแรงกระแทกของเอฟเฟกต์ระเบิดนะคะ ก็คือ Shockwave Force เนี่ยมันจะลดลงเนาะ ต่อมาในโหมด REDSEC และ Battle Royale นะคะ ตัว REDSEC อ่ะเขาบอกว่าเขาแก้ความเร็วตอนตกกระโดดลงพื้นอ่ะให้เท่ากับโหมด multiplayer อื่นๆ ส่วน Battle Royale และ Gauntlet Gauntlet เนี่ยแก้บั๊กโดรนหาย โดรนอะที่หายถาวรหากฝากข้อมูลไว้ในไดรฟ์จังหวะเดียวกับที่โดรนลงจอดเนาะ ส่วน Battle Royale นะคะเขาบอกว่าแก้บั๊กหลอดเกาะหายไอเนี่ยเป็นบ่อยมากเลย บั๊กเกาะหายเป็นบ่อยมากแล้วก็แก้ไอคอน Airbrush Launcher นะคะแสดงผิดเป็นระเบิดมืออ่ะเขาบอกว่ามีประมาณนี้อันนี้คือสรุปนะสรุปสั้นๆเลย patch นี้สายมีดวิ่งสบายวิ่งจ้วงวิ่งจ้วงอย่างนี้ได้เลยนะสำหรับสายแบบสายบู๊สาย assassin อะไรอย่างเงี้ยเครื่องบินยิงกันนานขึ้นกว่าจะตกและอย่าลืมไปเปลี่ยนสีเป้าเล็งนะคะอันนี้สำคัญมากดีมากอันเนี้ยดีมากเพราะว่าเรามองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วพอเวลาขึ้น scope ปุ๊บแบบ มองไม่เห็นนะที่ไม่เปลี่ยนได้แล้วก็อีกอันนึงสำคัญเลยก็คือ เอ่อสาย snipe สายซุ่มยิงต่างๆที่ใส่ suppressor ไว้นะฮะ ตอนนี้เขาไม่ได้เก็บเสียงให้คุณทุกอย่างมันจะมีไฟแวบแป๊บแวบแป๊บออกมาฉะนั้นระวังตัวด้วยนะจ๊ะแต่มันจะแบบ แลบออกมานิดนึงแหละ แล้วก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันว่ามันจะแลบมากแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเล่นเกมละกันเพราะว่า ตอนนี้เราจะบอกเลยว่าจะไม่มีเกมเล่นแล้ว แต่ว่าอัปเดตเกมให้พร้อมกับความโศกเศร้าเหงาหงอยมากเข้าสู่ช่วงเมาท์มอยแบบเต็มตัวนะฮะวันนี้จะบอกเลยว่า ยุ่งยากหมดเนี่ยข้างหลังอะคือแจ๋วกำลังจะทำแจ๋วกำลังจะ renovate ห้องคอมแล้วก็วันนี้ก็มีทำคอนเทนต์ renovate ห้องคอมเนาะก็คือ อ่ะไปซื้อระแนงไม้มาเพราะว่าช่วงนี้มีสปอนเซอร์เข้าเราก็อยากจะทำให้เป็นกิจลักษณะก็คือปรับปรุงห้องให้ดีขึ้นในการถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวแล้วก็มีมุมสำหรับ insert สินค้านู่นนี่นั่นก็ว่าไปอ่ะวันนี้ก็เลย เลยจะ renovate ห้องแล้วก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวต้องมาอัปเดต patch ให้แล้วในขณะที่เข้าเกมนั้นปัญหาก็เกิดขึ้นทันที แต่ไม่สามารถเข้าเกมได้ เล่นได้แค่ REDSEC แต่เลยอ้าวเป็นไรอะ สรุป เกมโดนดึงเพราะว่า อ่าน้องชายแต่ว่า ส่งของส่งของขวัญมาให้ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันผิดพลาดจากทางไหนโดยแท้จริงคือเมื่อวานนี้แต่ไม่ได้มา stream แต่เลยไม่รู้ว่ามันหลุดส่วนน้องชายก็ไม่ได้เล่น Battlefield เลยช่วงนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันหลุด แต่ฝากเขาซื้อเขาเลยส่งของขวัญมาให้เป็นแบบธรรมดาไม่ได้เป็น Phantom ส่วน Phantom อาจจะมาอัปเกรดเองแล้วตัวอัปเกรดมันยังอยู่ในคลัง Steam อยู่มันไม่ได้ทำการคืนเงินเครียดมากแบบ ทำยังไงเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงแล้วก็ทำห้องยังไม่เสร็จเลยอะคือมันยุ่งยากไปหมดวันนี้แล้วตอนนี้ตั้งใจว่าจะไม่ stream เพราะว่า จะ renovate ห้องก่อนพรุ่งนี้ถึงจะมา stream เพราะว่าต้องเก็บห้องไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้มา stream หรือเปล่าและเกมก็พังอีกเกมก็เข้าไม่ได้ต้นเกมตอนนี้ซื้อไม่ได้เพราะว่าราคาแพงมากราคาขึ้นมาแบบ ราคาแรกที่ตั้งเลยอะราคาแรกเลยอะมันราคามันแพงมากเลยตอนนี้มัน มันธรรมดามันน่าจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาเดิมราคาแรกเลย <laughs> เฮ้ยเศร้า ก็เศร้าเลยอ่ะมัน แล้วก็อัปเดต patch ให้ได้แค่นี้นะคะเพราะว่าตอนแรกอาจจะตั้งใจว่าจะทำให้มันดีๆแต่มันเข้า multi ไม่ได้เข้าไปบินเจ็ตไม่ได้เข้าไปแบบ melee ทำนั่นทำนี่ให้เพื่อนๆดูไม่ได้มันเลยอัปเดตมัน ได้แค่มาอ่านข้อมูลให้ฟังจากที่แต่ว่าไป research สรุปมานะได้แค่นั้นที่เหลือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนนี้เพราะว่ามันเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็ไม่มีแรงจะทำอะไรละวันนี้ยุ่งมากแถมยังต้องมาเคลียร์กับ stream อีกอ่ะงานลวกหน่อยนะฮะคือ เนี่ยกำลังเคลียร์ของเคลียร์ห้องเลยต้องเก็บอีนี่เก็บอีนู่นก็โอ้โห แล้วเราก็ตั้งใจว่าจะทำคลิป renovate ห้องให้ดูว่าไปซื้ออุปกรณ์ทำยังไง ช่าง ช่างก็คือพี่แอดมินเป็นคนมาติดให้ มีอะไรให้ทำบ้างมีอะไรให้จัดบ้างแล้วก็อัปเกรดอะไรบ้างในห้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะคือผู้เล่น Top One ไม่ได้มาอัปเดตแบบดีๆเลยอ่ะปกติเราจะอัปเดต patch ดีมากเลยนะแต่ว่าช่วงนี้ยุ่งมากบวกกับ อยู่ดีๆเกมก็มีปัญหา อ่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบด้วยนะจ๊ะปัญหาเกิดอีกแล้วใส่ชุดดำทีไรปัญหาทุกทีรอบก่อนใส่ชุดเนี้ย โดนแฮ็กรอบนี้เกมหาย โอ้ยโอ้ยท้อเครียดเครียดไปหมดนี่ขนาดเติมน้อยนะเนี่ยบ๊ายบายจบข่าวอัปเดตด้วยความโศกเศร้าอัปเดตไปเศร้าไป ไม่มีแรงจะอัปเดตไม่มีแรงจะพูดเลยอ่ะไม่ไม่อยากให้เห็นหน้าด้วยเพราะว่าหน้าแบบ หน้าเหมือนตูดหมา